ไหนๆก็เบื่อ110แล้วใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยวกูพัก110ยาวๆเลยนะครับกูจะเอาแต่ดีม เอาแต่ PCX เอาแต่ออโต้โซนิก MSX จัดทรงลงโลเรียบร้อย หน้าตาจะเป็นแบบไหนหล่อเหลาเอาการเอี่ยมอ่องอรไทยหรือไม่นี่นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นชุดหลังนะครับส่วนชุดหน้า you know space บูทรอ
พูดรอแน่นอน
บูทรอ นะครับกล้องมันลงไปอาจจะลงไปได้ไม่เยอะนะครับ แต่เนี่ย
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชายไทยหน้าตาดีและสตรีดึงก้อยเต็มกราบกันทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับนะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับนะเรามาฟังคอมเมนต์นี้หน่อยผมไปอ่านคอมเมนต์มาก็คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับผมคือ รถเวฟ110เนี่ยคือมันเป็นรถตลาดคือมึงออกมาจากบ้านปุ๊บมึงเห็นแต่110อ่ะ ต้องว่าอย่างนี้มันก็เลยมีแต่110นะครับท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกกับน้องที่คอมเมนต์อย่างนี้นะครับเพราะว่า มันมีแต่110จริงๆนะครับ
ก็บอกน้องนี่ถ้าอยากให้ทำรุ่นไหนก็เม้นมา
ก็เลยเอางี้ดีกว่าอ่ะไหนๆก็เบื่อ110แล้วใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยวกูพัก110ยาวๆเลยนะครับกูจะเอาแต่ดีม เอาแต่ PCX เอาแต่ออโต้โซนิก MSX เดี๋ยวกูจัดเต็มให้เลยชั่วโมงนี้นะครับนะเราก็จะวาง110ให้น้อยลงนะครับเอางี้ละกันนะครับ
แต่อย่าถามหาเด้อ
อย่าถามหาแล้วกันนะครับ พอบอกว่าโอ้โหไม่ลง110เลยก็จะเม้นโอ้โหพี่เอา110หน่อยเอาอีกแล้วเอางี้ละกัน จะ เติมรุ่นอื่นมาให้เยอะกว่าเดิมนะครับอย่างเช่นคลิปนี้เลยนะครับพัก110มาดู PCX กันต่อนะครับนะสำหรับคลิปนี้สีขาวออกใหม่ๆเลยเอี่ยมๆอ่องๆอรไทยนะครับดูสภาพซะก่อน อันนี้คือยังไม่ถึงเดือนเลยครับท่านผู้ชม
เลขไม้ดูเลขไม้
นี่ เดิมๆเลยเดิมจริงๆ ไม่มีอะไรแต่งเลย ว้าว กี่กิโลคันนี้224กิโลเมตรนะครับ พี่เขาเพิ่งออกไม่ถึงเดือนนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะพาจัดงบ PCX 160 นะครับเรามาดูกันว่าคันนี้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ จัดทรงลงโลเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นแบบไหนหล่อเหลาเอาการเอี่ยมอ่องอรไทยหรือไม่นะครับเรามาดูอะไหล่แต่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปดูทรงรถหลังจากที่แต่งเสร็จนะครับเราไปดูอะไหล่แต่งก่อนนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากชุดล้อนะครับนี่ชุดล้ออันนี้ขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมพี่โย นี่เสร็จแล้วนะครับโอ้โหโยโกนะครับผมนี่นะครับ สีแดงนะครับ ขึ้นซี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ดูอันนี้เป็นชุดหลังนะครับดุมคลิก125นะครับเบิกศูนย์แท้นะครับนี่นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นชุดหลังนะครับส่วนชุดหน้าขึ้นล้อเพิ่งเสร็จร้อนๆนะครับโอ้ยเพิ่งออกจากเตานี่ อันนี้ก็จะเป็นขอบ 1.4 นะครับนะหน้าหลังเลยนะครับยางเบอร์ 50/100 ของ Quick Line ไฟเช่นเดิมนะครับนี่อันนี้จะเป็นส่วนของชุดล้อนะครับ ทีนี้ เรามาดู อุปกรณ์ที่ใช้กับชุดล้อกันบ้างนะครับอย่างที่บอกเลยเท่านั้นย้ำอีกทีต้องเป็น 160 เท่านั้น 160 ต้องใช้ spacer 150 ไม่ต้องใช้
ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับนะเพราะว่าย้ำอีกคลิปหนึ่งแผงคอ160 เนี่ยมันกว้างกว่า
บอกทุกคลิปนะแต่ก็ยังถาม
ไม่เป็นไรครับแต่เราก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับ
บอกเหมือนเดิม
จังว่าใช้ดุมอะไรดุมคลิกตัวไหนก็บอกทุกคลิปแหละ
บอกทุกคลิปนะครับย้ำทุกคลิปเลยนะครับต่อมานะครับชุดหน้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับจานเบรก SPN นะครับโอ้โห
มันขาดไม่ได้เลยครับมันต้อง SPN
SPN <laughs> ของมันต้องมีนะครับถามว่าพี่ซื้อได้ที่ไหนครับตามร้านอะไหล่แต่งทั่วไปมี
จัดจำหน่ายทั่วประเทศ
นะครับนะ ทั่วประเทศนะครับมีแน่นอนนะครับนะโช้คทีนี้เรามาดูโช้คกันบ้างนะครับโช้คคันนี้จะเป็นของ
โชคเป็นโชคครับ
เฮ้เสียโลโก้เขา YNSG Series นะครับตัวนี้สูงเท่าไหร่พี่เฟย
210 มิลครับ
ฮะ
เฮ้ย310
210 มิลแม่งบดเตี้ยลากดินสติบันเนี่ย
คิดโชคเอ็มไม่เด็กอยู่
<laughs> เฮ้ยเขามีคนขอเข้ามารถพี่ฟี่ไปไหนเอ็มไม่ได้กะเดี๋ยวเราจะรีวิวรถพี่ฟี่อีกทีนึง
จอดอยู่บ้านนั่นนะ
เอาแบบล้อเดิมเลยเพราะว่าตอนเนี้ย
ล้อเดิมก็หล่อนะ
ล้อ17บินไปแล้ว
บินไปแล้ว
ไม่เป็นไรอะไหล่แต่งเดิมยังเหลืออยู่ใช่ไหม
เหมือนเดิมครับ
ของแต่งยังมี
ใช่ครับ
ล้นคัน
ล้นคันเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะพารีวิวอีกทีนึงนะครับนะอ่ะเรามาต่อกันหลังจากที่พูดเรื่องโช้คไปแล้วนะครับ310 มิลของ G Series นะครับนะกระป๋องเงินสปริงดำนะครับแฮนด์มงกุฎทรงกลางนะครับนะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเติมแต่งยัดเข้าไปในคันนี้สีขาวคันนี้นะครับ
กลาง อีกอย่างก็คือขาดไม่ได้เลย
คือ โอ้เบาะอุ้ยลืมได้ไงวะโอ้โห
เบา
ลืมพูดเรื่องเบาะเลยคันนี้ใช้เบาะบางหรือเบาะ
บางครับเบาบางเบาบาง
กลาง เอกนาทองทรงบาง
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนมากเขาจะวัยรุ่นเขาจะฮิตทรงบางเนาะพี่เนาะ
ใช่
แต่สำหรับใครที่โอ้พี่ผมขี่ไกลเหรอพี่ เอาทรงกลางไปเลยนะครับตูดจะได้นุ่มๆเนาะ
สูตรนุ่ม
ถามว่าทรงมันสวยเหมือนกันไหมมันก็สวยเหมือนกันนั่นแหละนะครับนะอันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะครับชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปนะครับ เอางี้ทีนี้เราก็จะ เอาละจะสังคายนามันละไม่รู้ว่าสังคายนาแปลว่าอะไร
รื้อมันออก
<laughs> ลื้อมันออกนะครับ
มันใหม่เข้าไป
เขาเรียกว่าเปลี่ยนโฉม PCX เดิมนะครับเดิมจากศูนย์จริงๆนะครับให้มันเป็น
ครับ
117ทรงซิ่ง
รอ17ทรงซิ่งสไตล์เราครับ
เดี๋ยวเรามาดูงานอีกทีนึงนะครับหลังจากที่ประกอบอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับนะนี่นะครับ เดิมๆจริงๆไม่มีอะไรแต่งเลยนะเนี่ย เอาละเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวให้พี่ฟี่โซโล่มันนะครับ อะไรแต่งยัดเข้าไปในรถให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้า Honda ดูอยู่ก็ขอ PCX สักคันนะครับ
สปอนเซอร์ผมหน่อยครับฮอนด้าครับ อยากได้ PCX อะครับ
สวยมากเลย
เผื่อเขาดูอยู่เผื่อเขาดูอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมกับจัดทรงกันนะพี่
ใช่ครับรถหน้าจัดทรง
จัดทรง โหลดหน้าจัดทรงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู signature ท้ายคลิปนะครับนะว่ามันจะเตี้ยมากน้อยแค่ไหนนะครับฝากติดตามชมด้วยแล้วเจอกันไป โอเคครับ รถเราตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่เลย ไม่ใช่ครับผิดคันล้อเล่นเฉย
ดูไฮไลท์ดูไฮไลท์
อะไรเฮ้ยคันนี้เคยลงช่องเราไปแล้วเนี่ย
ไฮไลท์ดูดีๆ
เจ็ดปะเจ็ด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 โอ้โห
ดูไฮไลท์บางคนน่ะ
ใช่ใช่ โคตรโหด
เอาไปดูของจริง
หยอกหยอกนี่ของจริงอยู่นี่นะครับ นี่รถเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ่ะถามถึงงบ พี่เฟียคันนี้งบเท่าไหร่
งบก็10,000ครับ
10,000
ใช่ครับ
ประมาณหมื่นเนาะ
ใช่ก็จะหนักพวกโช้คพวกชุดล้อครับ
นี่ยังมีโช้คหลังเห็นไหม
ใช่ครับ
ไวเดดแก๊สซีรีส์G ซีรีส์แก๊สซีรีส์เป็นไงอ่ะเรามาไล่อะไรแต่งกันอีกทีหนึ่งนะครับนะแฮนด์
ที่ซีรีส์
เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย
งั้นก็ เปลี่ยนแล้วเป็นมงกุฎทรงกลางครับ
มีชนไหม
ไม่ชนครับ
ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนนะครับ โอ้ โห ไม่มีชนนะครับล็อกคอได้ปกติ
ล็อกได้ครับ
โหลดหน้ากี่นิ้วพี่เฟ่
1.5 นิ้วครับทุกคันที่ทำอยู่ร้านครับ
1.5 นิ้วหลบกล่องเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าโหลดหน้า 1.5 นิ้วต้องหลบกล่อง
ระบบกล่องครับ
นะครับโหลดนิดเดียวมันก็พอกระเทิน
มันแทบไม่โหลดอ่ะมันอะไรเหมือนเอาน็อตตัวบนออกเฉยๆอ่ะนั่นนะครับ
ส่งไม่ได้ อ๋อ โอเคเอาพี่ฟี่รถ เอารถลงให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะดูทรงนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับนะแล้วเราจะไปดู signature ของช่องเราเหมือนเดิมนะครับนะกับเนินในตำนานของเรานะครับ เนินลูกระนาดสันดอก ขาตั้งเดิมยังใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้ครับ
ตั้งโชว์เขาหน่อย นี่ยังตั้งได้นะครับ ไม่ตรงจนเกินไป นะฮะ ยังไง สวยเลยสีขาวล้อแดง เขาบอกว่าใส่ล้อแดงล้อแรงทุกคันจัดเลยอย่างจูนนะครับน้องๆไม่อยากจะมือ เฮ้ย โอเคพี่ฟี่เดี๋ยวพี่ฟี่เข็นมา อันนี้เป็นเบาะทรงบางเนาะตรงตัวเตี้ยตัวเตี้ยทรงบางนะครับ
ทรงบางครับ
สวยๆเชิบช่วงหลังเท่าไหร่นะ310 มิล
ใช่ครับ
นี่นะครับ310 มิลมันก็จะ match กับรถสีขาวนะครับ มันก็จะเข้ากันนะครับกลมกลืนไปด้วยกันนะครับ พี่ฟี่ลองนั่งหน่อย ปั๊บ โอ้ยเหลือเยอะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงครับผมนี่กดให้ดูเลยนะ เนี่ย เหลือๆครับกล้องมันลงไปอาจจะลงไปได้ไม่เยอะนะครับแต่เนี่ยชัดเจนนะครับว่าเหลือเยอะนะครับผ่านสบาย โอ้โหชุดหน้า หล่อจัด ดูมุมไหนก็หล่อ PCX อ่ะ เป็นไง โอเคคราวนี้ก็จบไปแล้วนะครับในงบประมาณ หมื่น
จบ
อาจจะมีนิดๆจบแต่ไม่เจ็บนี่
ไม่เจ็บอีกแน่นอน
ไม่มีคำว่าจบแต่เจ็บแต่นี้จบแต่ไม่เจ็บนะครับนี่ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็ขอบคุณ FC จากต่างจังหวัดนะครับที่สั่งออนไลน์นะครับ สั่ง PCX โอ้โหแต่ละชุดนะผมบอกเลยว่า
วันนี้ส่งไปเยอะมาก
วันนี้ส่งที่ไหนบอกกันหน่อย
โอ้หลายที่หลายจังหวัดเลยครับภาคใต้ชายแดนมาหมดเลย
มีหมดนะครับนะเอาโอเคขอบคุณที่สั่งแล้วก็อุดหนุนนะครับนะจบไปแล้วนะครับกับ PCX งบหมื่นนิดๆนะครับนะจบแต่ไม่เจ็บนี่ชอบจริงๆเลยคำนี้
ไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรเรียบร้อยดีทุกอย่างครับ
เรียบร้อยทุกอย่างเนาะ
เรียบร้อยหมด
โอเคนะครับ
เหมือนเดิม
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับ PCX 160 ในงบ ประมาณ10,000ดีกว่านะครับนะจบแต่ไม่เจ็บนะครับชอบคำนี้จริงๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะขอบคุณน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมเข้าไปอ่านเหมือนเดิมนะครับนะไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านนะไม่งั้นผมไม่รู้แล้วก็ไม่มาพูดแบบนี้หรอกเพราะว่าผมอ่านเนี่ยผมก็เลยรู้นะครับก็สรุปว่าผมจะถ่าย110น้อยลงนะครับแต่ไม่ต้องเสียใจครับมี110แน่นอนนะครับ นะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะแก้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลยเพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นหากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้วนี่เลยเพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะ3 2 1แยกแก้ว